คนเห็นด้วยกับ Entertainment Complex ที่มีคาสิโน สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ นี่เป็นปัญหาที่ตอนนี้กำลังถกเถียงกันในระดับประเทศนะคะ โอเค อาจจะมองได้ว่าในระยะสั้นเนี่ยได้เงิน แต่ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าระยะยาวเสียคนค่ะ เพราะว่าประชาชนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ถ้าใครก็ตามที่ได้ชื่อว่าเดินเข้าไปในบ่อน มันไม่ได้เป็นภาพลักษณ์ที่ดีเลย แล้วโดยเฉพาะประเทศของเราที่ต้องยอมรับว่าในเรื่องของกฎหมายนั้นมันย่อหย่อนเหลือเกิน โอเค ถอยกลับมานิดนึงก่อนนะคะว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงปิดสมัยประชุมสภาค่ะ การใช้เวลานี้จากฝากฝั่งของรัฐบาลในการเข้าไปทำความเข้าใจกับประชาชนนะคะว่า Entertainment Complex เนี่ยมันมีคาสิโนอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ไม่อยากให้ประชาชนเข้าใจผิดอะค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงก็มีคนออกมายกมือบอกเหมือนกันว่า ถ้าคุณจะทำ Entertainment Complex อย่างเดียวโดยที่ไม่มีคาสิโนเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องเอาเข้าสภาเลย มันทำได้เลย แต่ปัญหามันอยู่ที่คาสิโน สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เพราะว่านี่ไม่ใช่นโยบายเรือธงตั้งแต่วันแรกของพรรคเพื่อไทย แล้วในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดรัฐบาลบอกไปเลยตรงๆว่าตั้งใจที่จะเอาเงินจากเอกชนที่จะมาลงทุนสร้างคาสิโน สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะมา cover เพื่อให้มี Entertainment Complex ในประเทศเราได้ ถ้าบอกตรงๆแบบนั้น ถ้าพูดถึงเฉพาะตัวเลขตรงนี้ ประชาชนบางส่วนอาจจะพอเข้าใจได้ก็ได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกัน การที่มีคาสิโนอ่ะ มันคือแหล่งของบ่อน แหล่งของการพนันต่างๆนานา ซึ่งถ้าพูดถึงบ่อน ถ้าพูดถึงการพนันต่างๆนานา ตอนนี้ที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ย เรายังไม่สามารถที่จะปราบปรามกันได้เลยเอาอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าก็นี่ไง ต้องการที่จะเอาใต้ดินน่ะขึ้นมาอยู่บนดินมันจะได้อยู่ในหูในตา แต่ถามคำเดียวค่ะว่า ทุกวันนี้ที่มันอยู่ใต้ดินได้เนี่ย มันอยู่ได้เพราะอะไรคะ มันอยู่ได้เพราะมีเจ้าหน้าที่บางคน ตั้งใจทุจริตหรือเปล่า มันอยู่ได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรับสวยหรือเปล่า ถ้าจะจับจริงๆจังๆมันจับไม่ได้เลย จริงๆเหรอคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องทบทวนนะคะว่าถ้าเราจะมีคาสิโนที่อยู่ในประเทศไทยจริงๆ คนที่จะเดินเข้าไปในบ่อนนั้นน่ะ มันต้องเป็นใคร เราต้องการที่จะทำให้คนในประเทศเหรอ อ้าว ถ้าปฏิเสธว่าไม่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 ได้ต้องการทำให้คนในประเทศ ก็กำหนดเงินไปแล้วไงว่าจะต้องมีเงิน ห้าสิบ ล้าน คิดว่านักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่ประเทศเราเนี่ย เขาจะเข้าบ่อน เท่านั้นเหรอ เขาไม่ได้จะมาดูความสวยงามของทะเลของภูเขาของวัดของประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามหรอ แล้วในขณะเดียวกันเราต้องการนักท่องเที่ยวประเภทไหน อยากที่จะให้เขามาจับจ่ายเงินในบ่อน หรืออยากจะให้เขามาจับจ่ายเงินในพื้นที่ต่างๆ อย่างที่บอกไปแล้ว ทะเลภูเขาวัดสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ คลิปนี้เปิดกว้างค่ะ ถ้าใครที่เห็นด้วยกับการที่ประเทศเราจะมี Entertainment Complex ที่มีคาสิโนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงความคิดเห็นไว้หน่อย หรือใครที่รู้สึกว่าไม่เห็นด้วยเลย ไม่ได้เห็นถึงทางสว่างของการที่ประเทศนั้นจะสนับสนุนให้มีการเล่นการพนันเลย รบกวนคอมเมนต์เอาไว้ให้อ่านหน่อยได้ไหมคะ